วัสดีแม่แม่ FC นะคะ แฟนคลับ FC ทุกท่านค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อ มาเบิงต้าวมิ่ง ต้าวมิ่งกินหยังน้อนี่น้อ ฮะ กินหยังครับ โอ้ย กินกล้วย กินกล้วยครับ กินกล้วย มาพี่ เร็ว มาเลย มาเลย มาเร็ว มา มาเร็วเร็ว มาทางนี้ พี่ดิว วิตามินซีมาให้ผมกินหน่อยพี่ดิว ว้า <laughs> ฮ่าฮ่า เอาแน่ เอาอาหารมาเทให้แม่เขากินแน่เร็ว มาสวัสดีค่ะ มามามาแม่ FC เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ เสี่ยมิ่ง เสี่ยมิ่ง อาลาเสีย โอ้ย มานั่งใกล้กับบ่ได้เนาะ มาอยู่ใกล้กับบ่ได้เนาะ ไปอีกแล้ว มาทำแม่ สงสัยไม่แจ้งเตือนเด้อ นี่เด้อ <laughs> ฮ่าฮ่า สงสัยไม่แจ้งเตือน บ่แจ้งเตือน บ่แจ้งเตือนแท้ๆ ไปใส่นั่นมาพี่ มิ่ง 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 มาพี่ มิ่ง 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 มิ่งเอ้ย พี่แม่ของผิดของมิ่งแม่ เร็ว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  มาพี่
มิ่งกินบักมี่
มิ่งกินบักมี่
ครับก่อน
ครับผม ครับผม บ่แจ้งเตือนแท้ละ ยังบ่เห็นเขามาเลย
ครับ โอ้ย เอา เอา
มาค่ะ มา โอ้ อยากกินบักมี่
โอ้ย
คายกล้วยถิ่มเลยว่ะ <laughs> นั่น เจ็บใส่มือให้เอาแม่ ให้ยุ้มไปจั่งสั่น ตกใส่ดินเมิด นั่น ว้าว อุสวัสดีจ้ายายสี น้องมิ่งจอมป่วน มาแล้ว มาแล้ว มาเด้อค่ะ มาเด้อ
เอานี่เอา
เอา
มากกว่า
เอา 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 กูสิไปหา
ได้ปลามาเด้ อยู่ในถัง
อะไร ผมทำช้างอยู่ เดี๋ยวเพิ่ง คุณยายก็ไล่ไปเลย ยังอยู่ เฮ้ย นี่วะ
ปลาคอซื้อมาตัวเนาะ
นี่ ไม่กินนี่แหม
มา มา มิ่งมาลูกหลา มาเร็วเร็วเร็ว ปลาหน้าเบิด แม่น ปลาหน้าเบิด เหลือแต่ปลาเลี้ยง
เนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อไม่เอาไม่เอา
มากินแล้วมากินแล้วเร็วเร็วเร็ว มิ่งจอมป่วนค่ะ สวัสดีแม่อุนะคะ สวัสดีแม่
แม่
ปอหรือปอบุนี่จ้านี่
<laughs> อะไร
มึงอ่านมึง
แม่ไหน แม่ปอ
แม่ปอ
เออคุณพูดดิคุณ เอาเลย เอาเลยเดี๋ยวผมเอาตอนนั้นให้ช้างก่อน อร่อยไหม หลับตาเหยิมเนี่ยวะที่แซ่บนะ
แซ่บบ่มิ่ง
ต้องเอาไว้ข้างนอกครับไว้ข้างในไม่ได้
มิ่งกินบักมี่
ไว้ข้างในไม่ได้
ปอจ้า <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยค่ะถ้าอ่านผิดก็ได้
นี่บอกว่าแม่ลูกกินน้ำ
ไปแล้วพุ่น ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวจะมาพูดเดี๋ยวเผาไปเผามา ไปดูเพื่อไว้นั่นนะ
มิ่ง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 
เดี๋ยวเอาให้
เดี๋ยวรอมิ่งออกไปป่วนนะคะเพราะอ้วนกำลัง
เดี๋ยวโตข้ามไงเห็นไหม
มิ่งมิ่งมาพี่ลูกมาพี่เร็ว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 มากินทางพี่ครับ แม่นี่แม่นี่แม่ มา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 
เก็บมาเก็บ เก็บมา ทุ่มมาทุ่ม
สวัสดีแม่ปอนะคะเว้าไม่จ้าแม่ปออนุสลาเนาะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยว นั่ง
ไปอีกแล้วสิตั้งท่าไปอีกแล้ว กินอยู่นี่ละของมิ่งกินอยู่นี่ละครับ
เดี๋ยวนะเออเย็นตัวเย็นผมนี่ นี่ของแม่เขานี่
แม่ยีสีเล่าบ่มักบักมี่ ก็สิแซ่บตัวเนาะ พุ่น แซ่บบ่ครับ มิ่งครับ แซ่บบ่ เอ้ย เป็นหยังคือมักท่วงหล่าแถวะ
ใครทำคนรั้วไว้น่ะ นี่
ไปแล้วไปหาแม่แล้วพุ่น พี่แม่
ฮะ
ของมิ่งอยู่ทางพี่แม่มิ่ง
คุณดูนี่ดิ อันนี้มันชิ้นใหญ่ลูกของแม่ของตัวเองลูกทำไมไม่กินอ่ะ เลิกกับบัวเลยนะคนเท่านี่ เข้ามาเข้ามา เลิกกับบัวเลยนะเข้ามา อย่าเด้ออย่าเด้อไม่เอา สวัสดีครับ สวัสดี24 ท่านครับสวัสดีครับผม
ป๊า ด
อันนี้มันชิ้นใหญ่ลูกของแม่ลูก โอ้ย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 
กินบ่ได้ดอก
โอ้ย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  เมืองเพลินเมืองเพลิน อุ้ย ของตัวเองก็ไม่กิน คงแสบแสบโอ้ยคงแสบ <laughs> ผู้ใดเมียนน้อยเนาะ
เออไปทางพุ่นไปทางพุ่น ไปกินทางพุ่นไป สวดสะสวดสะสวดสะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้คุณยายขอตัวไป ทำธุระส่วนตัวแป๊บหนึ่งครับอ้วนที่มาไลฟ์แทน มานี่เร็ว มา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 อยากออกบ่ ฮะ อยากออกแล้วครับ ยังก็
ปล่อยเลย มา
เออเอาเลยจัดไป ไว้ได้แม่ไว้ได้แม่ไม่เย็นครับไว้นะครับ อะไรอยากออกแล้วไว้นะ เดี๋ยวถุงปุ๋ยกันเย็นถุงปุ๋ยกันเยอะไว้ก่อนถุงปุ๋ยถุงปุ๋ย อย่าเพิ่งให้แม่ก่อนเลย พอออกมาเอาแม่ก่อนเลย โอ้ย เชือกติดอยู่ลูกพี่เย็น อุ้ยบางนี่แหม
เดี๋ยว
เพิ่งมา อย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมา อย่าเพิ่งออกมา ไปก่อน ดันไป ดันไปวะ โอ้ยเจ้านี่เนาะคักขนาดวะ เออฮือฮือฮือ เอ้ยตดพร้อม เอ้ย ต้องดันให้สุดครับถ้าดันไม่สุดไม่ได้เดี๋ยวนาง คุณแม่เขาก็จะดึงขออาหารมั่งอะไรมั่งประตูก็พังอีกสวัสดี29ท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ออกมาแล้วครับสวัสดีแม่เล็กครับสวัสดีครับผมมาแต่เช้าครับ แม่เล็กตื่นเช้าตัวนี้กี่ทุ่มแล้วถึงทุ่มนึงยัง โอ้ ตัวนี้มาแต่เช้าครับแม่ วันนี้มาขายของด้วยครับวันนี้ก็เลยมาแต่เช้าเลย พ่อเปาไป ผลไม้ครับ วันที่17ครับจัดอยู่นะครับผม เพราะว่า เตรียมได้คุยกันงานคร่าวๆไว้แล้วครับ แม่ FC ท่านใดอยากจะร่วมสร้างพระสร้าง บุญกับมิ่งก็ได้เลยนะครับวันที่16มิถุนาเราจะไป ร่วมสร้างพระนอนด้วยกันนะครับ มีแม่แม่ FC หลายท่านได้ โอนปัจจัยมา ให้เราไปเป็น สะพานบุญให้นะครับผมพี่ก็จะไปด้วยนะครับวันนั้น
หาบ่มีวะหายเบิดหรอกเอ้า เฮ้ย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 คุณแม่อุ้ยอุ้ยน้อย
เฮ้ยคนเลยเฮ้ยคนเลยเย็น มาเลย มาเลยก่อนลูก เทเลย เอาปะ เก็บมา เก็บ
เออ
ต้องอยู่ครับ เดี๋ยว เราให้เขา เราจะหลีกเลี่ยงเขาไม่ให้กินแตงกวา <laughs> ปะกัน เดี๋ยวเอาให้ ยกไปเลย เสียง เร็ว ไป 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 ไว้นี่ ไว้นี่แหละ <laughs> มีอยู่นี่ครับ มีอยู่นี่ครับ บุญไม่มีบารมีไม่เกิด <laughs> ครับผม ก็แม่ FC ท่านใดอยากจะสร้างบุญสร้างบารมีนะครับ ก็เชิญได้นะครับ วันที่ 16 มิถุนายนนะครับ เราจะไปร่วมสร้างพระนอนด้วยกันครับ ก็ไม่พิเศษครับแม่ FC อยากให้ แล้วก็ยังไงดีล่ะ พิเศษ <laughs> ก็กินได้ทุกอย่างครับที่แบบว่าออร์แกนิกที่สุด อยากจะอย่างนั้นดีกว่าเนาะ ก็สงสัยยังไม่โดนน้ำมั้งครับนี่ นี่ผู้อ้วนมาสายนิดนึง โอ้ย แตก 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 วิ่ง วิ่ง โอ้โห คุณนี่ <laughs> น้องดีมตื่นยัง ไปล้างหน้าลูก ไปล้างหน้าเลย อร่อยปะ แซ่บปะ โอ้ย หลับตากิน แซ่บปะ มึงดู ดู ทำไมคุณมองหน้าผมอย่างนี้ อร่อยไหม ผมถามนี่ หือ ดูมองหน้าเขา ดูมองหน้ามันเลย <laughs> วิ่ง ไม่เล่นเลยนะ ไม่เล่นเลยนะ คุณตามานี่เลย แมวลูกแมว ถอยมา อย่าไปเล่นรถคุณตา สวัสดีครับ สวัสดี 45 ท่านครับ สวัสดีครับผม ออกมา จะไปไหน ออกมา นิ่ง ออกมาเลย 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 ออกมา นับ 1 ถึง 3 นะ นิ่ง หนึ่ง สอง โอ้ มิดเลย มาไวมากเลยครับ มา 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 ไป ไป ไปลูก ไป ไป กลับ กลับ ไปหาแม่ ไป ถอยไป เดี๋ยวเหยียบหนามเหยียบอะไรลูกไป <laughs> ช้างน้อย สวัสดีครับแม่นาลีนิพสวัสดีครับ คุณแม่ศิลการนะครับ <laughs> กล้องไม่ชัดเลยครับโอ้เลยครับแป๊บนึงครับผม ออกสัญญาณมาไกลแน่เลย โอเคไหมครับโอเคไหม <laughs> ไปเลยเมื่อกี้แม่ FC ออกหมดเลย บอกว่า แน่ ไม่ได้อะไรมา คือบทสดใสหลาเรื่องเอาน้ำฉีดบ้างนะ อยากอาบน้ำมั้ย อยากไปโรงเรียน สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ <laughs> มิ่งจะไปไหนลูก ไม่เอาไม่เอา จะไปไหนอีก ไปไหน <laughs> จะไปใส่นี่ โอ้ ไปไม่ได้แล้วครับ ต้นกล้วยคุณยายตึมเลย ฝีมือเขาทั้งนั้น ก็เลยโดนกั้นซะ โอ้ยไปไม่ได้แล้วเพราะผู้ใดไม่เห็นกำแพงไว้นี่ ผู้ใดบังหัวผมไว้นี่ ดูคุณตามาทำกั้นไว้เลยอ่ะ เห็น เฮ้ยบอกว่าไงเย็น เย็น เฮ้ยเก็บ เร็วเก็บ เดี๋ยวไปครับไม่เย็นเข้าใกล้ไม่หางดี ไม่คุ้นกลิ่นครับ เย็นเย็นเย็น เก็บสูง ว่าไง เอ๊ะ ให้อาหารทุกวันอยู่เสียก่อน
เอาเถียงกัน
อย่า เจ้ายังให้มันยืนยังไปเอง ให้มันยืนไปเองเออ
เอา
เนี่ยลูกชายครับอยู่นู่น เฮ้ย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  เฮ้ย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  มาแม่มาแม่ ไปไหนไปไหนมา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  เร็วมาเร็ว เร็วมาเร็วมาเร็ว อะไรรับแสงแดดก่อนพ่อรับแสงแดดก่อนครับ รับแสงแดดวิตามินดีอ่อนๆก่อน <laughs> เฮ้ยเดินครับเดิน เก็บมาเร็วหน่อยเก็บมาเร็วเก็บมา สวัสดีแม่ซี51ท่านครับสวัสดีครับ ตื่นเช้ามา ปล่อยช้าปล่อยช้าเป็นอย่างนี้แหละครับอาการก็จะเป็นลักษณะนี้ ไปกินน้ำพุ่นไหม แห้งๆมันเปียกพวกนี้ รับวิตามิน A ถึง Z เลย <laughs> กินน้ำกินน้ำเล่นน้ำครับลูกพี่ เย้เย้เย้โอ้ย เสียใจ เสียใจ
มามาเดี๋ยวอาบน้ำให้ก่อน
รับรับรับ
เฮ้ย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  ว้าทำไมว่าสิอาบน้ำให้แม่
ป๋าจะป๋าโทรกลับไปยัง
ให้อีมิไล่ก่อนก็ได้อีมิไล่ถามก่อน
มีพี่คุยยัง ตอนนี้6 โมงเย็นที่อเมริกากำลังทานข้าวจ้าโอ้ขอให้ มีความสุขกับการรับประทานข้าวนะครับ พี่ดาวมาได้เช้าแล้วครับแต่ว่ามิ่งมันท่านออกคอกคิดว่า เพิ่นถามบ่ ปิดคุณแม่ปิดยังนี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมืองเพลินเมืองเพลิน ครับ สวัสดีครับแม่แม่ FC ครับสวัสดีครับไปโรงเรียนแต่เช้า โอ้ยังครับแม่จิตรภาก็ ยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลย <laughs> วันนี้มิ่งสายเหมือนเดิมเปล่ามิ่งไม่สายเหมือนเดิมครับมิ่งแค่ไปช้านิดเดียวครับมิ่งไม่สาย ใช่ไหมครับมิ่ง ใช่ไหมครับ ช้างน้อย ฮึฮึเสียงอะไรฮึฮึ ฮึ ฮึ ไม่เอาไม่เอามา เอามาลูกเอามาไม่ต้องขายเล่นไม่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 เล่น <laughs> เสียงใครร้องเสียง ช้างข้างๆบ้านนี่นะครับ ไปไหนอีกกัน โอ้จะไปรดน้ำให้คุณยายบ่ จะไปรดน้ำผักให้คุณยายบ่ โอ้โอ้เอาไม่ต้องรดหรอกลูกฝนตกอยู่โอ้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  นั่นตัว มาเลยไม่ต้องไปเล่น <laughs> สวัสดีครับแม่อุทัยวันเสียบคุณแม่สายันคุณแป๊ะสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมสวัสดีครับ ใกล้ถึงใกล้สูงเท่าพี่ดาวอ๋อพี่ดาวสูงกว่าเยอะอยู่ครับผมมันประมาณ50เซนนี่แหละ ครับตัวนี้ พี่ดาวก็จะ3 ขวบแล้วครับประมาณสิงหา เดือนสิงหาก็จะครบ3 ขวบแล้วพี่ดาว ครับ <laughs> ตอนที่จัดวันเกิดพี่ดาวน้องก็ยืนมองเนี่ยยืนมองกินเค้กพี่ดาวก็กินเค้กอยู่นู่น มิ่งก็ยืนกินเค้กบนหน้าคอก เมื่อก่อนเป็นคอกไม้ครับ เออเออเออ อืม อืม <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีตอนเช้าๆครับวันนี้วันอาทิตย์ นะครับ สภาพบรรยากาศเป็นยังไงเนาะคือ ตอนเช้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ครับโล่งไม่มีเมฆสักก้อนตอนบ่ายมาก็จะเริ่มมาแล้วครับ ไม่รู้มาจากไหน <laughs> เออ เดี๋ยวพ่ออ้วนขอจบ stream เพียงแค่นี้นะครับเนาะเดี๋ยว พบกันใหม่ครับอย่าลืม1ไลค์1แชร์ให้คุณตาคุณยายด้วยนะครับเป็นกำลังใจคุณยายด้วยครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับหางดี Family ครับผม